เอ๊ะเหรียญไหนน่าลงทุนกันบ้างนะครับสำหรับสาย CRYPTO นะฮะ เว็บไซต์ Coin Market Cap อัปเดตนะครับปี 2564 นะครับ บอกว่าในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 12,000 เหรียญนะที่เปิดขายกันอยู่ คำถามก็คือว่าแล้วมือใหม่อย่างพวกเราเนี่ยจะเลือกลงทุนยาวๆนะ จะซื้อ เหรียญไหนดี นะฮะ เราก็ต้องมาดูเซียนทั้งหลายนะฮะ ว่าเขาเล่นอะไรกันบ้าง นะครับ ซึ่งการที่ Coin Market Cap เนี่ยทำการสำรวจเนี่ยเขาก็ไปสอบถามมุมมองจากเหล่าผู้มีประสบการณ์ แล้วก็คนที่ศึกษาเรื่องคริปโตเคอเรนซีมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะด้วยคำถามที่ว่าถ้าให้เลือก 5 เหรียญที่เหมาะสมจะลงทุนในระยะยาวเนี่ย มีตัวไหนบ้างที่มีศักยภาพ เพราะอะไรนะนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะนะฮะ ดังนั้นนะครับ เราก็มาดูกันว่าที่เขาสรุปออกมาเนี่ย นะ มีทั้งหมด 15 เหรียญนะที่เหมาะแก่การลงทุนในระยะยาวนะ อันดับที่ 1 ก็คือ Bitcoin หรือว่า BTC นั่นเอง ตามมาด้วย Ethereum หรือว่า ETH อันดับ 3 เป็น Binance Coin หรือว่า BNB อันดับที่ 4 Solana หรือว่า SOL นะฮะ อันดับที่ 5 Terra หรือว่าเหรียญ Luna นั่นเอง LUNA นะครับ อันดับที่ 6 Uniswap นะฮะก็คือ UNI อันดับที่ 7 อันนี้ MKR นะฮะเหรียญ MKR โอ้ตอนนี้ขึ้นไปเป็นแสนแล้ว อันดับที่ 8 Firo นะฮะ FIRO นะ อันดับที่ 9 Monero หรือว่า XMR นะ อันดับที่ 10 Polkadot นะ DOT ตอนนี้พุ่งราคาพุ่งมากเลย นะ อันดับที่ 11 Algorand นะฮะหรือว่า Algo หรือว่า ALGO นะฮะ อันดับที่ 12 FTX Token หรือว่า FTT อันดับที่ 13 Avalanche นะครับหรือว่า AVAX นะ AVAX อันดับที่ 14 Alpha Finance หรือว่า Alpha นั่นเอง ALPHA นะครับ แล้วก็อันดับที่ 15 Sushi Swap นะหรือว่าเหรียญ Sushi นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น 15 อันดับนะครับที่เขาจัดอันดับมาแล้วก็บอกว่าเป็นเหรียญที่เหมาะแก่การลงทุนในระยะยาวมากที่สุดนะครับ